หลังจากที่ครั้งที่แล้วครับเราพูดถึงเชลซีเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายอันดับแรกในแง่ของการซื้อกองหลังไปแล้วครับมีคนขอเข้ามาเยอะมากครับกับอีกหนึ่งทีมในลอนดอนนั่นคือปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองครับและเป้าหมายในการเสริมทัพอันดับแรกของอาร์เซนอลเนี่ยควรจะเป็นกองหน้าถูกไหมครับและนี่คือ5แคนดิเดตครับว่าที่กองหน้าที่ควรจะย้ายมาอยู่อาร์เซนอลหรืออาร์เซนอลควรจะไปซื้อตัวเข้ามาจะมีใครกันบ้างไปติดตามได้ในเกมเองละเลงข่าวครับ
วันนี้มาร่วมเป็นคนพลังกีฬากับพวกเรากับเสื้อดูกี้ Everyday ราคาไม่แพง 350 บาท ไม่ขาดไม่เกินเชิญอุดหนุนได้ที่ LINE Shop นะจ๊ะ อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
อย่างที่หลายคนทราบกันนะครับว่าเป้าหมายของอาร์เซนอลเนี่ยในตลาดซัมเมอร์นี้คงหนีไม่พ้นทางด้านของตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหลังจากที่ในตลาดนักเตะหน้าหนาวรอบก่อนครับเขาเพิ่งจะเสียอดีตกัปตันทีมอย่างปีแอร์ เอเมริก โอบามายองไปและล่าสุดครับพอจบฤดูกาลเนี่ยก็มีการประกาศแยกทางกับอเล็กซอง ลากาแซสครับกองหน้าตัวเก่งอีกคนหนึ่งนั่นทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยขาดแคลนเพชฌฆาตในแดนหน้าสุดๆไปเลยครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะอาภัพในตำแหน่งกัปตันทีมหรือว่าตำแหน่งกองหน้ากันดีนะเพราะว่าการมาเสียอดีตหัวหอกซึ่งมีบทบาททั้งในสนามและห้องแต่งตัวไปถึง2คนติดๆแบบนี้มันดูเป็นเรื่องที่น่าจะส่งผลกระทบกับทีมจนเสียศูนย์ได้ง่ายพอสมควรนะครับและเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหากไม่นับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่พอจะถูๆไถๆหรือว่าจับโยกมาเล่นได้บ้างอาร์เซนอลจะเหลือกองหน้าตัวเป้าธรรมชาติเพียงคนเดียวเท่านั้นนั่นคือเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยจะ big name หรือว่าม้ามืดอาร์เซนอลจำเป็นจะต้องเซ็นกองหน้าตัวใหม่เข้ามาสู่ทีมไม่ช้าก็เร็วแน่นอนครับและถ้าพร้อมแล้วนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่า5แคนดิเดตที่ผมจะพูดถึงเนี่ยมีใครกันบ้างคนแรกเลยครับกาเบรียล เฆซุสครับนี่คือสุดยอดเป้าหมายตัวเต็งของ list นี้นะครับซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวนะครับนั่นคือกาเบรียล เฆซุสนั่นเองหลังจากที่แมนซิตี้ครับเซ็นหัวหอก wonderkid อย่างคูเลียน อัลบาเรสและยอดกองหน้าแห่งยุคอย่างเอลิง บราวน์ ฮาแลนด์มาร่วมทีมแน่นอนว่าคนที่รับผลกระทบมากที่สุดยังไงก็ต้องเป็นกาเบรียล เฆซุสแน่ๆเพราะเดิมทีครับสถานการณ์ของเจ้าตัวภายในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเนี่ยก็ใช่ว่าจะมีโอกาสมากมายหรือว่าเป็นตัวหลักนะครับยิ่งการแข่งขันภายในทีมเนี่ยน่าจะขับเคี่ยวกันแบบดุเดือดมากๆและมากขึ้นเป็นเท่าตัวหลังการมาของ2คนนี้แถมดูยังไงเนี่ยฮาแลนด์ก็จะเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมมากกว่าเขาเพราะฉะนั้นครับโอกาสในการลงสนามกลายเป็นเครื่องหมายคำถามของกาเบรียล เฆซุสและเมื่อพอพิจารณาจากองค์ประกอบรอบๆแล้วเนี่ยนะครับการย้ายทีมจึงน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของกาเบรียล เฆซุสและถ้าเขาเลือกย้ายมาอาร์เซนอลเจ้าตัวก็น่าจะสร้าง Impact ในการเล่นเกมรุกกับอาร์เซนอลได้ไม่ยากเช่นเดียวกันแม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมาครับจะไม่ใช่ฤดูกาลที่ดีที่สุดของเคซุสในแง่ของสถิติการทำประตูแต่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่ยอดเยี่ยมของดาวเตะชาวบราซิเลียนคนนี้นะครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยมีส่วนร่วมกับการทำประตูมากถึง16ประตูแบ่งเป็นยิงประตูได้8ประตูครับแล้วก็ทำแอสซิสต์ได้8ครั้งแถมยังมีพัฒนาการในแง่ของความยืดหยุ่นในการยืนตำแหน่งและสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้มากขึ้นฤดูกาลที่ผ่านมามีบ่อยครั้งครับที่เป๊ปเนี่ยจับเคซุสไปยืนในตำแหน่งตัวริมเส้นและเจ้าตัวเนี่ยก็สามารถทำหน้าที่ช่วยทีมและ support เพื่อนๆในตำแหน่งนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในช่วงต้นฤดูกาลครับตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งขวาเนี่ยถือเป็นตำแหน่งหลักที่ทำให้เจ้าตัวกลับมาแจ้งเกิดได้อีกครั้งครับจากการลงเล่นทั้งหมด 28 นัดในลีกครับเคซุสถูกจับไปยืนประจำการเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวา มากถึง 12 นัด ในส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ที่รับโอกาสกลับมาลงเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า ซึ่งเป็นตำแหน่งหลักเนี่ยเขาก็พร้อมจะแสดงให้เห็นว่าสัญชาตญาณความเป็นเพชฌฆาตในตัวเขาเนี่ยไม่ได้หายไปไหนโดยเฉพาะในนัดที่แมนซิตี้เปิดบ้านถล่มวัตฟอร์ด 5-1 เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาเคซุสฝากผลงานระดับ masterpiece ครับแผลงฤทธิ์ความคมด้วยการยิงคนเดียวถึง 4 ประตู จนกลายเป็นผู้เล่นคนแรกของฤดูกาลที่ซัด 4 ลูกในเกมเดียวเอาไว้ให้แฟนๆได้จดจำมาแล้วครับและถ้าหากย้ายมาเล่นกับอาร์เซนอลจริงๆเท่ากับทัพปืนใหญ่จะได้นักเตะที่ไม่ต้องปรับตัวกับเวทีพรีเมียร์ลีกแถมยังเคยร่วมงานกับอาร์เตต้ามาก่อนในสมัยที่ผู้จัดการทีมสเปนคนนี้เป็นผู้ช่วยของเป๊ป กัวร์ดิโอลาครับจนถึงตอนนี้ครับโอกาสที่เคซุสจะอยู่ต่อกับทีมเนี่ยดูจะหลงเหลือเพียงน้อยนิดมากๆแม้ว่าล่าสุดครับจะมีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกเสนอขายให้กับ 2 ทีมดังจากเมืองหลวงของสเปนอย่างเรอัลมาดริดและแอตเลติโกมาดริดไปด้วยรวมถึงเชลซีกับสเปอร์เนี่ยก็มีข่าวว่าจ้องๆว่าจะเข้าร่วมวงด้วยนะครับแต่ถึงยังไงครับอาร์เซนอลยังคงเป็นตัวเต็งอยู่ดีและผมคาดว่าเราน่าจะได้รู้ทิศทางความคืบหน้าของเจ้าตัวในเร็วนี้แน่นอนเพราะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับหลังเกมที่ทีมชาติบราซิลของเขาเนี่ยนะครับเพิ่งจะเอาชนะเกาหลีใต้มาด้วยสกอร์ 5-1 เคซุสออกมาทิ้ง bomb บอกใบ้เกี่ยวกับอนาคตของตัวเองไว้น่าสนใจครับโดยเคซุสนั้นบอกว่าผมตั้งตารอคอยสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวผมและเหนือสิ่งอื่นใดคือต้องดีที่สุดสำหรับอาชีพของผมด้วย และในวันอังคารหน้าเราคงจะได้เห็นกันว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ดูแล้วเนี่ยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารายการผม on air ไปเนี่ยเคซุสจะตกลงอะไรบางอย่างได้เสร็จแล้วหรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่คิดว่ายังไงเนี่ยมีการย้ายทีมเกิดขึ้นแน่ๆและกับอาร์เซนอลเองเนี่ยเคซุสผมว่าดูเหมาะเจาะกันดีนะครับแฟนๆปืนใหญ่คิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับคนที่2ครับโจนาธานเดวิสเป้าหมายกองหน้ารายต่อไปของอาร์เซนอลเนี่ยเป็นหัวหอกอนาคตไกลชาวแคนาดาของเลวนะครับและจากชื่อเสียงเรียงนามที่เริ่มถูกนำไปเชื่อมโยงกับหลายทีมยุโรปอยู่บ่อยๆรวมถึงสถิติในฤดูกาลนี้ทั้งการยิง 15 ประตูในลีกกับสโมสรลงเล่นครบทุกนัดในลีกรวมถึงเป็นดาวซัลโวของทีมก็คงไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมเนี่ยอาร์เซนอลที่กำลังขาดแคลนกองหน้าถึงอยากได้ตัวเขามาร่วมทีมจนถึงขนาดคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมาพักใหญ่ๆแล้วหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจในตัวโจนาธานเดวิสครับคือเจ้าตัวเนี่ยมีคุณสมบัติหลายอย่างที่คล้ายคลึงกับอเล็กซองลากาแซสด้วยสไตล์การเล่นที่ชอบป้วนเปี้ยนในกรอบเขตโทษและโฉบหาโอกาสไปทำประตูสามารถเล่นได้ทั้งในระบบกองหน้าตัวเดียวหรือแม้กระทั่งในระบบหน้าคู่ซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเจ้าตัวก็แบ่งบทบาทหน้าที่ในแดนหน้าเพื่อประสานงานกับกองหน้ารุ่นใหญ่อย่างบูรักยูมัสได้อย่างลงตัวจนกลับกลายเป็นว่าดีไม่ดีเนี่ยนะครับผลงานจะดีกว่าตอนยืนกองหน้าคนเดียวซะด้วยซ้ำโจนาธานเดวิสคือกองหน้าที่เข้ากับการเล่นในจังหวะ transition play ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับความเร็วและการเคลื่อนที่เนี่ยชาญฉลาดมากๆและมันสามารถสร้างประโยชน์ในการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกรวมถึงการโต้กลับได้อย่างอันตรายนอกจากนั้นครับเขายังมีเซนส์ในการอ่านเกมที่ถือว่าเฉียบขาดเกินอายุทำให้การเคลื่อนที่ของเจ้าตัวดูเป็นธรรมชาติและมีอิทธิพลในการคุกคามแนวรับฝั่งตรงข้ามจากหลากหลายจุดบริเวณกรอบเขตโทษนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อควบรวมกับการที่เจ้าตัวสามารถจบสกอร์จากทั้ง2เท้าได้แล้วเนี่ยพิษสงของกองหน้าชาวแคนาดาคนนี้เนี่ยก็น่าจะสร้างประโยชน์ให้กับรูปแบบการเล่นของอาร์เซนอลอยู่พอสมควรครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทางอาร์เซนอลในตอนนี้เนี่ยต้องการกองหน้าคมๆสักคนเพื่อล่าตะข่ายบนพื้นที่ 18 หลาในกรอบเขตโทษได้อย่างมีไหวพริบเนี่ยรวมถึงยังสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของความเร็วและการ pressing โจนาธานเดวิส ผมว่าถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับและเรื่องของอายุเนี่ยก็ยังอยู่ในอายุที่พัฒนาได้อีกไกลเลยครับเพิ่งจะ 22 ปีเท่านั้นอย่างไรก็ตามนะครับคุณสมบัติในการดวล1ต่อ1ทักษะการเล่นกับบอลรวมถึงการปรับตัวให้เข้ากับจังหวะของพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่เหมือนกันและหากตอนนี้อาร์เซนอลเองเนี่ยก็ยังรู้สึกเข็ดขยาดกับการที่เจอกับนิโคล่าเปเป้ที่ก็ย้ายมาจากลิวเหมือนกันเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีรู้สึกแกว่งๆในใจบ้างเหมือนกันแต่ก็ต้องบอกว่าในเคสนี้มันอาจจะเป็นความเสี่ยงที่น่าสนใจและน่าลงทุนนะครับเพื่อนๆคิดยังไงลองคอมเมนต์มานะครับคนที่3ครับโดมินิก คาลเวิร์ตเลวินครับผมว่าคนนี้เราไม่ต้องพูดอะไรให้มากนะครับเพราะว่าแฟนบอลพรีเมียร์ลีกอย่างเราๆเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับและหลายคนเนี่ยก็ตั้งคำถามว่ามันถึงเวลาแล้วหรือยังที่โดมินิก คาลเวิร์ตเลวินจะบอกลาเอเวอร์ตันซึ่งอยู่ในสภาพที่ร่อแร่เหมือนกับเรือรอวันอับปางแบบนี้และการเลือกออกไปตามล่าเป้าหมายหาความท้าทายใหม่ๆที่เหนือไปอีกขั้นกับเรือลำใหม่ๆที่ใหญ่กว่าในบรรดาทีม Big Six ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยดูจะเป็นทางเลือกที่น่าจะพอเหมาะพอเจาะกับโดมินิก คาลเวิร์ตเลวินณตอนนี้ครับด้วยศักยภาพที่เขามีเนี่ยนะครับเมื่ออยู่กับเอเวอร์ตันผมไม่แน่ใจนะครับมันอาจจะไม่สามารถรีดออกมาใช้งานได้อย่างเต็มที่ภายใต้การคุมทัพของแฟรงค์แลมพาร์ดแล้วผมก็คิดว่ามันอาจจะถึงเวลาครับที่เขาควรจะต้องโบกมือลาเพื่อมารีดศักยภาพของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมกับทีมที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอย่างทีมใน Big Six นั่นเองครับและเมื่อพูดถึงทีมใน Big Six เนี่ยนะครับทีมที่ขาดแคลนกองหน้าที่สุดเนี่ยยังไงก็ต้องอาร์เซนอลถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์เซนอลอาจจะเป็นคำตอบที่ใช่ของโดมินิก คาลเวิร์ตเลวินก็ได้เรื่องของการปรับตัวของโดมินิก คาลเวิร์ตเลวินเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้น่ากังวลเท่าไหร่เลยนะครับเช่นเดียวกันกับเป้าหมายหลักอย่างเคซุสเลยครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยคุ้นเคยกับจังหวะการเล่นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นอย่างดีครับหลังจากผ่านประสบการณ์6ซีซั่นกับเอเวอร์ตันมาแล้วโดยตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมานะครับตัวเลขสถิติในการทำประตูของเขาจัดว่ามีพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวแต่น่าเสียดายครับที่ดูเหมือนว่าปีที่ผ่านมาจะเป็นปีชงของเขาครับเพราะว่าถูกอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ตลอดเป็นระยะระยะจนไม่สามารถลงเล่นและโชว์ฟอร์มเก่งได้เหมือนกับ2ฤดูกาลที่ผ่านมาสถิติในฤดูกาลนี้ครับเจ้าตัวลงเล่นไป17นัดทำไป5ประตูกับอีก2แอสซิสต์เอาชนะการดวลกลางอากาศได้มากถึง97ครั้งคิดเป็นค่าเฉลี่ย 47.5% เพราะฉะนั้นเนี่ยการตัดสินเขาจากตัวเลขการยิง5ประตูในฤดูกาลนี้อาจเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ถึงยังไงก็ตามครับอย่าลืมว่านี่คือหนึ่งในกองหน้าที่มีสรีระร่างกายสอบผ่านกับการยืนเป็นตัวเป้าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอามากๆทั้งแข็งแกร่งจบสกอร์ได้หลากหลายรูปแบบและเฉียบคมเล่นลูกกลางอากาศก็ดีรวมถึงใช้ร่างกายทั้งความสูงความหนาความใหญ่และความยาวได้อย่างเกิดประโยชน์ครับในการดวลกับกองหลังฝั่งตรงข้ามสิ่งที่น่ากังวลสำหรับแฟนๆอาร์เซนอลก็คงจะเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าแม้จะเพิ่งอายุเพียงแค่25 ปีเท่านั้นแล้วก็ดูว่าสามารถใช้งานได้ยาวเนี่ยแต่ว่าร่างกายเนี่ยดูไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับอีกทั้งยังขาดความสม่ำเสมอสำหรับการลงเล่นในฤดูกาลที่ผ่านมาก็ไม่รู้ว่าจะส่งผลต่อความมั่นใจและฟอร์มการเล่นในระยะยาวมากน้อยขนาดไหนเพราะหากยังมีปัญหาในส่วนนั้นจริงเนี่ยก็ไม่รู้จะตอบโจทย์สำหรับอาร์เซนอลหรือเปล่าเพราะพวกเขาเนี่ยต้องการกลับมาทวงบัลลังก์ความยิ่งใหญ่อีกครั้งนะครับข้อนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่อาร์เซนอลต้องเผชิญหากได้ตัวโดมินิก คาลเวิร์ตเลวินมาจริงๆครับคนที่4ครับจาลูก้า สกามาค่าครับคนนี้ถือเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เป็นม้ามืดมาแรงประจำ list เลยนะครับจาลูก้า สกามาค่าฮะเป็นกองหน้าเนื้อหอมจากทีมซาสซูโอโลซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าให้พูดกันตรงๆนอกจากกาเบรียล เฆซุสที่เป็นเป้าหมายหลักแล้วคนนี้ถือเป็นคนที่ดูมีแนวโน้มสูงเพราะทางอาร์เซนอลเนี่ยก็ดูสนใจแบบจริงๆจังๆมากๆสกามาค่าในวัยเพียง23 ปีครับสถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองหน้าที่น่าจับตามองมากที่สุดของยุโรปหลังยิงไปคนเดียว16ประตูจากการลงเล่น36นัดในลีกกันโชเซเรียอิตาลีคิดเป็นค่าเฉลี่ยการทำประตูต่อ90นาทีเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 0.67% ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในทีมของเขาเลยนะครับก็ไม่น่าแปลกใจครับว่าทำไมเนี่ยเจ้าตัวถึงเป็นดาวซัลโวของทีมในฤดูกาลที่ผ่านมาและด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะครับถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยโดยฟอร์มล่าสุดจากการลงสนามในศึกเนชั่นลีกนัดเจอเยอรมนีเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้ครับและหลายๆคนเนี่ยถึงขั้นมองไว้ว่าเขาจะเป็นตัวความหวังในแดนหน้าของทีมชาติแทนที่ของชิโร่ อิมโมบิเล่เลยทีเดียวจุดเด่นของสกามาค่าที่เหนือกว่าทุกคนใน list นี้เนี่ยนะครับคือส่วนสูงที่มากถึง 195 เซนติเมตรทำให้เป็นอาวุธที่ตอบโจทย์กับการเล่นลูกกลางอากาศนอกจากจะจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมแล้วเนี่ยครับยังมีความคล่องตัวพอสมควรเลยและแน่นอนว่าเขาสามารถบู๊พิงบอลเพราะว่าตัวเขาสูงใหญ่ฮะก็บู๊กับกองหลังได้แบบสบายๆและแม้จะไม่ใช่กองหน้าสายทะลุทะลวงอะไรขนาดนั้นแต่เจ้าตัวก็สามารถรับบทบาทเป็น target man ที่สร้างประโยชน์ให้กับทีมรวมถึงสร้างความรำคาญให้กับเหล่ากองหลังของฝั่งตรงข้ามในพื้นที่ Final Third ได้เป็นอย่างดีครับไม่ว่าจะเป็นการถ่างออกข้างเพื่อเปิดพื้นที่ drop ตัวเองลงมาต่ำเพื่อมีส่วนร่วมกับเกมให้มากขึ้นหรือแม้กระทั่งการยืนค้ำหาโอกาสโฉบไปทำประตูเจ้าตัวก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมและด้วยความยืดหยุ่นและทัศนคติที่เน้นเล่นเพื่อทีมเป็นหลักแบบนี้ทำให้สกามาคาสามารถเล่นได้ทั้งในระบบกองหน้าตัวเป้ากองหน้าคู่หรือแม้กระทั่งกองหน้าตัวกลางในระบบ 4-3-3 หรือว่า 3-4-3 ครับหากว่าอาร์เซนอลนั้นอยากได้ทีเด็ดในแดนหน้าที่นอกจากจะคมแล้วยังสามารถ support เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าของฉายาสลาตันอิตาเลียนคนนี้เนี่ยน่าจะโดนใจใช้ได้เลยมันจะมีข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมยื่นซื้อหลุดมาบ้างแล้วครับแต่ล่าสุดครับผู้อำนวยการซาซูโอโล confirm ว่ายังไม่มีข้อเสนอใดๆจากทีมไหนอย่างเป็นจริงเป็นจังเพราะงั้นเนี่ยนะครับหากไม่อยากโดนพวกบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปหรือยักษ์ใหญ่ในอิตาลีปาดหน้าไปร่วมทีมก่อนทางอาร์เซนอลเนี่ยต้องเร่งมือเลยครับนี่ฮะเหมือนเชฟเอียแล้วฮะ คนสุดท้ายครับโคดี้กักโปครับนี่คือคนสุดท้ายและเป็นอีกหนึ่งแข้งอนาคตไกลวัย 23 ปีของทวีปยุโรปครับกักโปคือนักเตะของ PSV Eindhoven ครับคนนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในการยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าขนาดนั้นนะครับเมื่อเทียบกับคนอื่นๆใน list นี้เพราะจริงๆตำแหน่งของเขาเนี่ยนะครับคือการเล่นเป็นกองหน้าตัวริมเส้นฝั่งซ้ายที่ถนัดในการตัดเข้าในและหาโอกาสในการทำประตูซึ่งฟังเผินๆเนี่ยก็ดูจะทับลายกับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่และเอมิลสมิธโรที่มักได้รับโอกาสในการลงเล่นตำแหน่งนี้กับอาร์เซนอลแต่กักโปครับสามารถลงเล่นตำแหน่งกองหน้าได้บ้างเช่นเดียวกับมาร์ติเนลลี่นะครับเพราะงั้นเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ในแง่ของความหลากหลายให้กับแท็กติกของอาร์เตต้าได้มากพอสมควรกักโปเนี่ยสูงถึง 187 เซนติเมตรนะครับแต่ว่ามีความเร็วในการทะลุทะลวงและการไปกับบอลที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆด้วยทักษะการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมความเร็วเป็นต่อลูกเล่นแพรวๆแถมความคล่องตัวที่ผนวกเข้ากับเทคนิคชั้นเชิงและความฉลาดในการเล่นทำให้รวมๆแล้วเนี่ยนะครับดูมีคลาสเลยคือจะพูดกันให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยก็คือเป็นนักเตะที่พอจะมีกลิ่นอายของความเป็นทายาทร่างทรงของเทอรี่อองรีซึ่งเป็นไอดอลของเจ้าตัวด้วยนะครับดูแล้วอาร์เซนอลเนี่ยจะยิ่งมีความหวังเป็นพิเศษเลยครับเพราะว่าล่าสุดมีรายงานว่ากักโปเนี่ยถูกเสนอขายกับอาร์เซนอลและทีมอริร่วมเมืองอย่างเชลซีแล้วด้วยแม้จะยังมีสัญญาอยู่กับทีมถึงปี 2026 แต่ดูเหมือนว่าทาง PSV ครับพร้อมจะผลักดันให้ดีลนี้เกิดขึ้นหากได้รับข้อเสนอที่สมน้ำสมเนื้อมากพอแม้ฤดูกาลนี้ครับเจ้าตัวจะมีอาการบาดเจ็บอยู่เรื่อยๆนะครับเจ้าตัวก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยิงไป 21 ประตูกับอีก 15 แอสซิสต์จาก 47 นัดรวมทุกรายการและมีส่วนร่วมกับการทำประตูสูงที่สุดในทีมในทุกๆแง่มุมนะครับหากนับเฉพาะในลีกเนี่ยนะครับตัวเขาเองเนี่ยเป็นดาวซัลโวอันดับ 10 จากผลงาน 12 ประตูและเป็นอันดับ 2 top assist ด้วยนะครับจากการแอสซิสต์ทั้งหมด 13 ครั้งเป็นรองเป็นแค่ดูซานทาดิชเพียงคนเดียวเท่านั้นสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมมากถึง 71 ครั้ง มากที่สุดเป็นอันดับ 6 ของลีก เลี้ยงผ่านเอาชนะคู่แข่งได้มากถึง 77 ครั้ง มากที่สุดเป็นอันดับ 4 ของลีก ครบเครื่องเรื่องต้มยำขนาดนี้ ก็สมควรแล้วครับที่จะคว้ารางวัลผู้เล่นที่ดีที่สุดแห่งปีของเอเรดิวิซีฮอลแลนด์ฤดูกาล 2021 ถึง 2022 มาครองได้สำเร็จนะครับ จนถึงตอนนี้ครับตั้งแต่เขาก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่และเดบิวต์กับทีมชุดใหญ่ของสโมสร กักโปทำไปแล้ว 42 ประตูกับ 33 แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด 135 นัด แถมยังขึ้นแท่นเป็นกัปตันทีมคนปัจจุบันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยเดอะแบกที่มีสถิติสวยหรูแล้วก็มีอิทธิพลต่อสังกัดในทุกๆด้านแบบนี้น่าติดตามมากครับว่าถ้าหากได้ย้ายมาอยู่กับอาร์เซนอลจริงๆพรสวรรค์อันล้นเหลือที่มีอยู่ในตัว จะสามารถปลดปล่อยมันออกมา เพื่อใช้อาละวาดบนเวทีพรีเมียร์ลีกได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่า หรือไม่แน่นะครับต่อให้มาแจ้งเกิดกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะกลายเป็นการหักมุมย้ายมาอยู่กับสโมสรอื่นที่ไม่ใช่อาร์เซนอลก็ได้ใครจะไปรู้ผมว่าคุณก็รู้ว่ามันน่าจะเป็นสโมสรไหนนะครับและนี่คือทั้งหมดของเกมเองในข่าวในวันนี้ครับนอกจากใน list นี้เนี่ยยังมีอีกหลายตัวนะครับที่ตกเป็นข่าวของอาร์เซนอลสุดท้ายครับต้องมาดูกันว่าอาร์เซนอลจะได้ใครมาเป็นกองหน้าตัวใหม่สำหรับใช้งานในฤดูกาลหน้านะครับเป็นไงบ้างครับแฟนๆอาร์เซนอลยังไงวันนี้เนี่ยขอบสนามเกมเองละเลงข่าวจัดให้แล้วนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เอาแชร์ตามกลุ่มอาร์เซนอลด้วย นานๆทำทีแต่ทำทั้งทีเนี่ยก็เอาให้แบบจุกๆแน่นๆกันไปเลยนะฮะถ้ามีผิดพลาดตรงไหนก็ติชมกันมาได้และถ้าชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กดแชร์ให้เกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับเพื่อนๆทีมอื่นๆนะฮะหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากรู้เรื่องราวของอะไรที่เป็นการวิเคราะห์เนี่ยพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวทางเกมเองละเลงข่าวและทีมงานเนี่ยจัดให้แน่ๆวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับเกมเองละเลงข่าวติดตามขอบสนามเอาไว้แล้วกันนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ